กลุ่มดาวหมาจิ้งจอก Vulpecula และกลุ่มดาวลูกธนู Sagitta ธนูกลางทางช้างเผือก และ Dumbbell Nebula มีอะไรให้ดูนั้นไปชมกันเลยครับ
สวัสดีครับ ดูดาวกัน Arcturus Astronomer วันนี้จะมาเล่าดาวเล็กๆ ที่อยู่บริเวณแนวทางช้างเผือกนะครับ อยู่ในโซนสามเหลี่ยมฤดูร้อนที่ประกอบด้วยวีกา เดเนบ และอัลแทร์ ถ้าเกิดเราลากจากเดเนบมายังอัลแทร์เนาะ ซึ่งก็คือกลุ่มดาวหงส์และกลุ่มดาวนกอินทรีจะเจอสองกลุ่มดาวเล็กๆที่อยู่ระหว่าง นั่นก็คือ Vulpecula หรือกลุ่มดาวสุนัขจิ้งจอก และ และ Sagitta Sagitta หรือกลุ่มดาวลูกธนูนะครับ เอ่อกลุ่มดาวลูกธนูจะอยู่ฝั่งทางดาวอัลแทร์ฝั่งใต้กว่า จะมีดาวเรียงกันสองดวงเป็นหางของลูกศรแล้วก็เรียงมาเป็น เป็นหัวของลูกศร แล้วก็ Vulpecula ก็คือสุนัขจิ้งจอกอันนี้นะครับ เอาล่ะ ทีนี้เอ่อเนื่องจากมันเป็นกลุ่มดาวในแนวทางช้างเผือกตรงๆเลยเนาะ เพราะฉะนั้นกลุ่มดาวนี้ก็จะค่อนข้างมีวัตถุท้องฟ้าอยู่บ้าง พอให้สังเกตได้บ้าง แม้ว่าจะเป็นกลุ่มดาวเล็กๆก็ตามเนาะ แต่ว่ามันอยู่ในโซนชุมชนหนาแน่นนะ เพราะฉะนั้นมันก็จะสามารถเห็นกลุ่มดาวได้ วัตถุท้องฟ้าได้หลายอย่างเลยทีเดียว เอาล่ะ ทีนี้กลุ่มดาวนี้มันขึ้นตกยังไงเนาะ ก็สำหรับประเทศไทยนั้น กลุ่มนี้ก็จะขึ้นทางทิศตะวันออกเฉียงไปทางเหนือเล็กน้อยนะครับ อ่า ขึ้นพร้อมๆกับดาวอัลแทร์นี่แหละ แล้วก็ขึ้นไปสูงกลางท้องฟ้านะ กลางท้องฟ้าขนาดไหนก็คือนี่เลย สมมติว่าเราใส่เครื่องหมาย เป็นกลางท้องฟ้านะ อันนี้ก็คือจะเห็นว่า Vulpecula กับ Sagitta เนี่ย ก็คือแทบจะอยู่ตรงใจกลางศีรษะเลยเนาะ อ่า ผ่านกลางศีรษะเราเลย แล้วก็หลังจากนั้นเขาก็จะไปตกทางท้องฟ้าทิศตะวันตกเฉียงไปทางเหนือนิดหน่อยนะครับ อันนี้ก็คือสำหรับกลุ่มดาว Vulpecula และ Sagitta นะครับ เอ่อ สำหรับกลุ่มดาวนี้มีเรื่องราวอะไรอื่นๆให้ให้สังเกตอีกเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาติดตามกันดูกันเลยนะครับ Sagitta เนี่ยก็สังเกตชื่อ Sagittarius กลุ่มดาวคนยิงธนูก็คนยิงธนูอยู่ตรงนี้ ลูกธนูก็เลยอยู่ข้างบนเนาะ แล้วก็มีโล่ มีโล่อยู่ข้างๆคนยิงธนูเนาะ มันก็เป็นเรื่องราวสตอรี่ใกล้ๆกัน เอาละ ส่วนเจ้าสุนัขจิ้งจอกนี่มันเกี่ยวอะไร เดี๋ยวเราค่อยๆฟังกัน
สองกลุ่มดาวนี้อยู่ในโซนใกล้ๆกลุ่มดาวแพะทะเล กลุ่มดาวคนยิงธนูเนาะ แต่ค่อนไปทางแพะทะเลมากกว่า เพราะฉะนั้นเดือนที่ไม่สามารถสังเกตเห็นได้คือเดือนมกราคมเนาะ เป็นเดือนที่ดวงอาทิตย์เคลื่อนที่ผ่านแนวเดียวกับสองกลุ่มดาวนี้นะ อ่า ส่วนเดือนที่สามารถเห็นได้ตลอดทั้งคืนก็จะเป็นเดือนกรกฎาคมนะครับ แต่ถ้าต้องการสังเกตในช่วงเช้ามืด ก็แนะนำเป็นช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนมิถุนายน และถ้าต้องการสังเกตในช่วงเอ่อเวลาหัวค่ำเนี่ย ก็ต้องหลังจากนั้นเป็นช่วงเดือนสิงหาคม ถึงเดือนพฤศจิกายนธันวาคมนะครับ เอาล่ะ เรามาดูกลุ่มดาวหมาจิ้งจอกนะ หรือสุนัขจิ้งจอกของเราที่อยู่บนท้องฟ้ากัน หมาจิ้งจอกก็คือที่อยู่ทางด้านซ้ายของรูปนะครับ อันนี้
ก็จะมีกระจุกดาวปลอมๆหรือ coat hanger หรือว่าเอ่อแต่ก่อนเขาก็เชื่อกันว่าเป็นกระจุกดาวรูปไม้แขวนเสื้อนะแต่จริงๆอ่ะเอ่อมันไม่ใช่กระจุกดาวจริงๆมันเป็นเพียงแค่ดาวที่มาเรียงอยู่ใกล้ๆกันเป็นรูปคล้ายๆไม้แขวนเสื้อแต่ว่าไม่ได้เป็นกระจุกดาวที่มีแรงโน้มถ่วงดึงขึ้นเข้าหาซึ่งกันและกันเนาะเพราะฉะนั้นอย่าเข้าใจผิดกันเลยทีเดียวนะครับอ้าวทีนี้กลุ่มดาวเจ้าหมาจิ้งจอกเนี่ยเอ่อก็จะมีวัตถุท้องฟ้าอื่นๆให้สังเกตซึ่งที่โด่งดังที่สุดก็คงเป็นอันนี้เนาะ Dumbbell Nebula เนาะ Dumbbell Nebula ก็จะเป็นเนบิวลาดาวเคราะห์ซึ่งไม่ใช่ดาวเคราะห์แต่เป็นซากดาวระเบิดยังจำได้ไหมเนบิวลาดาวเคราะห์หรือ Planetary Nebula มันก็คือซากการระเบิดของดาวเอ่อดาวฤกษ์มวลมากนะครับซึ่งมันจะเป็นลักษณะนี้เป็นฝ้าๆออกมากลมๆเนาะแล้วก็สามารถสังเกตเห็นได้เอ่อค่อนข้างเอ่อไม่ได้ยากมากเนาะอันดับความสว่างประมาณเป็นเจ็ดเนาะความสว่างแค่เจ็ดเนาะซึ่งสามารถใช้กล้องสองตาอะไรมากมาดูได้ซึ่งเป็น Planetary Nebula ที่โด่งดังเนาะแต่ว่าสังเกตเห็นค่อนข้างยากพอสมควรเนาะเพราะว่าตรงนี้ดาวสว่างมันไม่ได้โดดเด่นมากอืมแต่ก่อนเนี่ยเขาเขาเจออันนี้เนี่ยชาวเมสซิเออร์ค้นพบเนี่ยเขาเข้าใจว่าเป็น planetary nebula เป็น planet เป็นดาวเคราะห์เนาะเพราะเห็นว่ามันกลมๆซึ่งมันจริงๆมันไม่ใช่ดาวเคราะห์นะเป็นเนบิวลานะโอเคซึ่งก็จะมีลักษณะอันนี้เป็นภาพสมัยก่อนที่เขาถ่ายไว้เมื่อประมาณหนึ่งร้อยปีก่อนเนาะเขาก็จะมองเห็นเป็นฝ้าๆเอาล่ะทีนี้ก็จะเห็นว่าตอนนี้พอไปมองใกล้ๆเนี่ยสำหรับ เอ็ม ยี่สิบเจ็ด หรือ Dumbbell Nebula ก็จะเห็นลักษณะมีมี knot หรือว่าเป็นกลุ่มแก๊สที่มันรวมๆกันเนาะแปลกๆเนาะหลายอย่างเลยซึ่งซึ่งก็เป็นกระจุกดาวเป็นเนบิวลากลุ่มแถวๆนี้เนี่ยก็จะเป็นบริเวณที่มีเยอะเพราะมันอยู่ในแนวแถวทางช้างเผือกเนาะใจกลางทางช้างเผือกอยู่คนยิงธนูด้านด้านใต้อันนี้ขยับมาทางเหนือนิดเดียวเนาะมันก็เลยมีวัตถุท้องฟ้าให้ดูเยอะเลยเอ่อทีนี้เราจะเก้าเข้าไปสู่กลุ่มดาวไอ้เจ้า Sagitta เนาะ Sagitta หรือกลุ่มดาวลูกธนูเนาะเอ่อ Sagitta เนี่ยเป็นกลุ่มดาวที่เล็กๆตรงนี้เองเนาะเอ่อวัตถุท้องฟ้าเนี่ยก็เล็กๆสมชื่อเหมือนกันเนาะไม่ได้สว่างมากเท่าไหร่ Sagitta เนี่ยเอ่อก็จะมีอะไรให้ดูบ้างเราค่อยๆไปดูกันเลยนะครับ Sagitta เนี่ยก็คือเป็นกระจุกดาวเล็กเป็นกระจุกดาวเนาะอันนี้ก็จะมี เอ็ม เจ็ดสิบเอ็ด นะครับซึ่งอยู่ระหว่างเอ่อลูกธนูตรงนี้ตรงดาวสองดวงนี้เนาะตรงนี้อยู่ตรงกลางลูกธนู เอ็ม เจ็ดสิบเอ็ด นะซึ่งก็เป็นลักษณะของกระจุกดาวทรงกลมนะครับซึ่งหาได้ถ้าเกิดหากลุ่มดาวนี้เจอก็จะหา เอ็ม เจ็ดสิบเอ็ด เจออันดับความสว่างประมาณ แปดจุดหนึ่งแปด ซึ่งก็มืดกว่าไอ้เจ้า Dumbbell Nebula นิดนึงแต่ว่ามันเป็นวัตถุท้องฟ้าที่เวลาเขาดูเขาดูคู่กันในช่วงฤดูร้อนเนาะก็อย่าลืมแวะดูกันเลยทีเดียวนะเอ่อก็ จริงๆเนี่ยอยู่ใกล้มากนะ แค่ หนึ่งหมื่นสามพัน ปีแสง ต่อไปก็คือเราจะพาไปดูดาว เอ่อ ดวง อันนี้ก็จะมีดาว ดาวสว่างตรงนี้ มีชื่อหมดเลยเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อ แชม หรือว่า อัลฟา ซาจิ Sagitta เนาะ ก็จะเป็นชื่อดาว แต่ว่าจริงๆอันดับความสว่างประมาณ สี่จุดสาม เชื่อกันว่าเป็นลูกศรของเฮอร์คิวลิส หรือว่าของคิวปิด อันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อเนาะ อ่าล่ะ เอ่อ ว่าแต่เราจะไปดูอะไรกันต่อ เราไปดู constellation guide dot com นะครับ ไปชมกันเลย เอาล่ะ เรามาดูกลุ่มดาว Vulpecula หรือกลุ่มดาวหมาจิ้งจอกกันนะ เห็นป่าวว่าเป็นกลุ่มดาวเล็กๆเนาะ แทรกอยู่ระหว่างหลายๆกลุ่มดาว ซึ่งโซนนี้จะมีกลุ่มดาวเล็กๆอยู่ ประมาณ สี่ กลุ่มเนาะ ก็คือ Vulpecula Sagitta Delphinus แล้วก็ Equuleus เนาะ อันนี้เป็นโซนกลุ่มดาวเล็กๆ เดี๋ยวค่อยๆไล่ๆเก็บๆกันไปทีละกลุ่มสองกลุ่มนะครับ เอาล่ะ วัตถุท้องฟ้าก็อย่างที่บอกไปเนาะ เอ็ม ยี่สิบเจ็ด เนี่ยโด่งดังที่สุดก็เป็น เอ่อ Planetary Nebula ที่อันดับความสว่าง เจ็ดจุดห้า เนาะ ห่างไปแค่ หนึ่งพันสามร้อย ปีแสงเท่านั้นเองนะ เอ่อ เขาตรงใจกลางเนี่ยก็คือเป็น White Dwarf หรือว่าดาวแคระขาวนั่นเอง ก็คือซากการระเบิดของดาวฤกษ์นะครับ จริงๆ กาแล็กซี่ก็พอมีให้ดูอยู่บ้างเนาะ เอ็น จี ซี เจ็ดศูนย์ห้าสอง นะ แต่ว่าอันดับความสว่างประมาณ สิบสามจุดสี่ นะ ความสว่างเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่เลย เอาล่ะ อันนี้อะไรอีก Emission Nebula เนาะ เอ็น จี ซี หกแปดสองศูนย์ เนาะ ก็จะเป็น Nebula เรืองแสง หกแปดสองศูนย์ แล้วก็ หกแปดสองสาม นะ อันนี้เขาก็ เอ่อ เป็น Emission Nebula ก็คือตัว หกแปดสองศูนย์ นะ เป็น Nebula แต่ว่า Open Cluster กระจุกดาวตรงกลางเนี่ยเขาเอาเป็น หกแปดสองสาม เนาะ ก็จะเป็นลักษณะเป็นกระจุกดาวเกิดใหม่ตรงกลาง แล้วก็มี Nebula ล้อมรอบนะครับ อันนี้มองมองไปก็คล้ายๆกับ เอ่อ Eagle Nebula เนาะ เอ็ม สิบหก เหมือนกันเนาะ อ่า แล้วก็จะมีวัตถุท้องฟ้าอื่นๆก็จะมี Open Cluster เอ็น จี ซี หกแปดแปดห้า นะครับ อ่า อันดับความสว่างประมาณ ห้าจุดเจ็ด อ่า แล้วก็จะมีกระจุกดาวอะไรแปลกๆเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็น Group of Star หรือว่า Broccoli Cluster เนาะ ซึ่งหรือว่าเราเรียกว่า Coat Hanger นั่นเองเนาะ ไอ้ Coat Hanger ที่เราบอกว่าเป็น เอ่อ กระจุกดาวปลอมๆ ที่เรามองเป็นไม้แขวนเสื้อนั่นแหละครับ อ่ะนะ เอาล่ะ ทีนี้เราไปดู Sagitta กันดีกว่า Sagitta เล็กกว่าเดิมอีก Sagitta เนี่ยเป็นกลุ่มดาวเล็กๆ เห็นป่ะ แทรกอยู่ใกล้ๆกับ Aquila เท่านั้นเอง แต่ว่ามันเป็นกลุ่มดาวโบราณนะ เอ่อ ไอ้เจ้า Sagitta เนี่ยก็เชื่อว่าเป็นลูกศรของเฮอร์คิวลิสที่ไว้ฆ่าเจ้า eagle หรือนกอินทรีนะครับ อ่า ซึ่งนกอินทรีเนี่ย เอ่อ ก็เป็นนกอินทรีที่เขามาจัดการไอ้เจ้าโพเมธีอุสเนาะ ก็คือโพเมธีอุสเคยไปแอบขโมยไฟลงมาให้มนุษย์โลกเนาะ ทำให้ซูสโกรธก็เลยสาปให้ไปอยู่บนยอดเขา แล้วก็ให้มี เอ่อ เจ้านกอินทรีมากินตับ แล้วก็ตับก็งอกใหม่ตอนกลางวัน แล้วก็มา แล้วก็โดนกินตับอีก อ่ะ โอเค เพราะฉะนั้น เอ่อ เฮอร์คิวลิสก็มาจัดการนะครับ อืม ซึ่ง Eagle เนี่ยเขาก็หมายถึงเจ้า Aquila นกอินทรีของเรานั่นแหละ นะก็มีเรื่องเล่าแล้วแต่เราจะผูกเรื่องราวกันนะครับ เอ่อกระจุกดาวอะไรต่างๆเนี่ยของตรงนี้มีอะไรให้ดูบ้างนั้นเอาเราเลื่อนมาดูกันดีกว่า เอ็ม เจ็ดสิบเอ็ด ก็คือเป็น Globular Cluster นะ ก็จะเป็นลักษณะ เอ่อกระจุกดาวทรงกลมที่อันดับความสว่างประมาณ หกจุดหนึ่ง นะครับ Necklace Nebula เนาะหรือว่าเป็น Planetary Nebula เนาะเอ่ออันนี้ Necklace ก็คือเป็นแบบเหมือนกับสร้อยสร้อยคอเนาะอ่าแต่ว่าเขามาค้นพบเจอทีหลังเนาะในปี สองพันห้า นี่เอง เอ่อก็รูปร่างแปลกเหมือนกันนะ อันนี้ผมก็เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกก็รูปร่างเนี่ย เป็น Planetary Nebula จริงๆแหละ จะเห็นว่าบนท้องฟ้าเนี่ยแม้ว่าบริเวณที่เราเข้าเคยสำรวจแล้วเขาอาจจะเจอวัตถุท้องฟ้าอะไรใหม่ๆอยู่เรื่อยๆทุกๆวันเนาะ เอ็ม หนึ่งขีดหกเจ็ด เนาะก็จะเป็น Nebula อันเนี้ยน่าสนใจอยู่ ก็คือเขาจะพูดถึงเอ่อเป็น Nebula ที่เกิดปกติ Nebula จะเกิดจากกลุ่มแก๊สที่ลอยๆอยู่ใช่ไหมอันนี้เป็น Nebula ที่เกิดจาก Wolf-Rayet Star เนาะ ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งสองสี่ ซึ่งก็คือเป็นดาวฤกษ์มวลมาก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 มวลใหญ่มากๆเลยเนาะ เอ่อ Wolf-Rayet Star ปกติ เอ่อดาวฤกษ์ใหญ่ขนาดนี้ระดับ ระดับมวลของมันเนี่ยดวงอาทิตย์สมมติว่าให้หนึ่งเท่าเนี่ยอันนี้เป็นระดับสิบเท่าร้อยเท่าเลยเนาะมันก็จะสว่างมากแล้วก็เผาผลาญเชื้อเพลิงอย่างรวดเร็วแล้วก็ ตอนนี้มันคงเป็นดาวฤกษ์ที่ใกล้จะตายแล้วล่ะแล้วมันก็ปล่อยแก๊สออกมารอบๆระหว่างที่มันกำลังจะรวมไฮโดรเจนฮีเลียมคาร์บอนอะไรในแกนกลางให้ยุบตัวลงไปเนาะ ซึ่งบอกได้เลยว่าเป็น เนบิวลาที่มี story ที่ร้อนแรงมากๆเลยทีเดียว ไอ ซี สี่เก้าเก้าเจ็ด ก็เป็น Planetary Nebula ซึ่งอยู่ในโซนนี้เหมือนกันก็จะเห็นว่าเป็นซากดาวระเบิดเหมือนกันเนาะ แต่ว่าไม่ได้ดังเท่ากับ Dumbbell Nebula อันนี้ก็เป็น Planetary Nebula เนาะ เอ็น จี ซี หกแปดแปดหก แถวนี้ Planetary Nebula เยอะเพราะมันเป็นบริเวณแนวใจกลางทางช้างเผือกซึ่งมันมีดาวฤกษ์เกิดใหม่ตายอะไรเต็มไปหมดเลย นะครับอ่าแวะไปดูเจ้า Vulpecula นิดนึงเนาะเรามาดูกันว่าเขาเขามีเรื่องราวของเทพนิยายอะไรหรือเปล่าเนาะ เอ่อสำหรับ สำหรับ Vulpecula เนี่ย story เนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับ mythology เนาะแต่ว่าเขาค้นพบโดยโจฮันเนส เฮเวเลสมาตั้งชื่อหมาหมาหมาจิ้งจอกตัวนี้เข้ามานะอยู่ในโซนนี้นั่นเอง อ่าแต่ว่าในนี้เขาก็มีเรื่องเล่าอยู่ว่าเป็นเป็นหมาอะไรเนาะเขาก็บอกเขาก็บอกว่าเออเฮเวเลสเนี่ยก็คือเขาบอกว่าอาจจะเป็น Vulpecula et Anser เนาะซึ่งก็คือ เป็น สุนัขจิ้งจอกหมาจิ้งจอกที่จับ จับเอ่อเจ้ากูสกูสก็คือพวกหงส์ป่าอะไรเงี้ยไปให้เซบารัสนะซึ่งก็คือหมาที่เฝ้าประตูนรกนั่นเองเนาะเรื่องราวออกจะ Exclusive พอสมควรเลย โอเคก็วันนี้ก็ ลองฟังเรื่องราวของกลุ่มดาวให้ฟัง แล้วก็หวังว่าทุกๆคนจะมองไปบนท้องฟ้าจะได้รู้จักกลุ่มดาวใหม่ๆมากขึ้นนะครับ ขอบ
ฟังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด subscribe Channel ของเรา Arcturus Astronomer นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แล้วเรามาติดตามปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ เรามาดูดาวกันให้เป็นใน Channel นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามเรามาตลอด สวัสดีครับ